เราก็มาเรื่อยๆนะครับ หน้ากว้างมากลูกค้าแปลงนี้ เป็นทางนี้ทางวัดไปวัดบ่อน้ำทิพย์นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะพบกับผมเช่นเคยกับนพดลนะฮะเชียงรายขายที่ดินนะครับวันนี้เราอยู่บนถนนชร1098นะฮะ กิ่วเป้า ระหว่างกิ่วเป้าถึงท่าเรือไอ้บายพาสชร1063นะฮะ ก็ไปดู เนินสวนยางนะครับลูกค้าประมาณ2 ไร่ 1 งานขายที่ 800,000 นะฮะ ติดถนนคอนกรีตนะฮะ แปลงนี้สามารถตัดยางแล้วก็ปลูกบ้านได้เลยนะครับลูกค้านะ ก็ ตำแหน่งที่ดินก็อยู่ทางขึ้นบ่อน้ำทิพย์นะฮะ สิแม่น้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านแม่นัวบ้านอะไรนะศรียังชุมเนาะ
สีสูง
แปลงนี้อยู่ศรียังชุมนะครับลูกค้าตำบลท่ากระเผือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะฮะ เป็นสวนยางทั้งหมด2 ไร่เศษนะครับขายที่ 800,000 บาทนะเอกสารสิทธิ์โฉนดพร้อมโอนเลยนะฮะไม่ได้ติดภาระใดทั้งสิ้นนะฮะ การเดินทางก็ห่างจากตัวเมืองแม่จันประมาณสักเท่าไหร่20 กิโลได้ไหม
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้ฮะ
ประมาณ 14-15 กิโลนะ
14-15 กิโลเมตรนะลูกค้านะ
มันบอกไกล
ก็ใช้เวลาเดินทางไม่ไกลนะครับจาก ตัวเมืองอำเภอแม่จันนะฮะ สวนยางตอนนี้ก็กรีดหมดแล้วลูกค้านะต้องทิ้งระยะไว้ประมาณอีก1 ปีถึงจะกรีดได้นะฮะตอนนี้มัน ไม่มีน้ำยางจะให้ละ ก็คือทิ้งไว้อีกสัก1 ปีนะฮะ
คนกรีดมันกรีดถึงแกนมัน
เพราะว่าคนเจ้าของคนไม่ใช่ของนะคนเช่านะคนทำที่ดินนะ คือแกกรีดจนถึงแก่นในของไอ ตัวต้นยางหมดเลยทำให้ต้นยางมันค่อยๆตายไปนะ ต้องทิ้งไว้สัก1 ปีลูกค้านะ หรือถ้าจะขายได้เขาให้ราคาเท่าไหร่นะ เขาให้ราคาเท่าไหร่ 8,000 ใช่ไหม เป็นยางเล็กนะยางไม่ค่อยออกโตเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าตรงบ้านแม่หานี่ใช่ไหม นี่ครับไปตั้ง ป้ายบอกว่าวัดบ่อน้ำทิพย์นะลูกค้านะ เลี้ยวเข้าไปประมาณสักเท่าไหร่1 กิโลได้ไหม
ประมาณ 500 เมตร
เนี่ยเข้ามาตรงนี้ฮะ โรงเรียนบ้านแม่หาป่าไร่ศรียังชุมนะฮะลูกค้า ติดถนนแปลงนี้ติดถนนคอนกรีตนะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบที่เนินนะปรับแต่งสวนยางตัดทิ้งแล้วก็ทำบ้านเนี่ยก็สวยพอควรนะ นี่ก็โรงเรียนบ้านแม่หะป่าไร่ศรียังชุมนะฮะ ก็มีอยู่ในชุมชนนะฮะใจกลางชุมชนเลยนะครับเป็นที่เนินนะฮะทางไปวัดบ่อน้ำทิพย์เลยนะฮะ ขายยกแปลงนะฮะ2 ไร่เศษนะฮะเอกสารโฉนดนะฮะ800,000 บาทนะลูกค้า เดี๋ยวเราเลี้ยวไหนเลี้ยว
ซ้าย
ซ้ายตรงนี้นะ ไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะลูกค้านะปลูกบ้านได้เลยนะครับ ใครชอบที่เนินฮะ จากนั้นก็เลี้ยวเข้าเนี่ยเลี้ยวเข้าไปอีกประมาณสัก200 เมตรเนาะ
100 เมตร
นี่ฮะ วัดบ่อน้ำทิพย์คุณบาเก่งนี่ เลี้ยวเข้าไปอีกนะฮะ มันจะไปขึ้นเนินนะลูกค้า หน้าที่จะยังอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ ก็จะผ่านศาลหมู่บ้านเนาะ ศาลพ่อแก่แม่แก่หมู่บ้านนะเนี่ย แปลงนี้จะก็อยู่ ครับเป็นสวนยางติดถนนติดไฟฟ้ามีนะลูกค้านี่ฮะไฟฟ้า น้ำประปาก็มีนะครับ เขาเอาในออกหมดแล้ว ก๊อกออกหมดแล้วนี่ โอ้กรีดขนาดเนาะ เนี่ยต้นยางนี้ต้องทิ้งไว้อีก1 ปีนะลูกค้านะ เพราะคนกรีดจนหมดแล้วนะ เราก็มาเรื่อยๆนะครับ หน้ากว้างมากลูกค้าแปลงนี้ เป็นทางนี้ทางวัดไปวัดบ่อน้ำทิพย์นะฮะ รักคนถือเหรออ่ะเนาะ อันนี้ก็ท่อมสำหรับไว้ พักพิงสำหรับทำ ยางนะฮะ2 ไร่ 1 งาน 27 ตารางวานะลูกค้าแปลงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูแนวกัน ที่เป็นที่เนินสวนยางเป็นเนินนะฮะ สวนยางนี้ก็ทำให้ชอบก็ตัดทิ้งได้เลยนะลูกค้านะ มีคนมารับซื้อให้ราคาประเมินไปที่ 8,000 บาทนะลูกค้านะสำหรับสวนยางทั้งหมด2 ไร่ 2 ไร่ 1 งาน 27 ตารางวานะฮะ หลักหมุดมีนะลูกค้าแปลงนี้นะฮะ นี่หลักหมุดเลย แล้วก็ตรงไปนะเฉียงไว้นะ
เสียงไหมครับ
นี่นะ ติดถนนคอนกรีตยาวเลยประมาณ100 เมตรเนาะ ไปดูข้างในยางจริงดูข้างในสวนยางกัน ตรงไปนี้ไปอีกประมาณ 200-300 เมตรเนาะถึงวัดบ่อน้ำทิพย์นะครับ เราดูในสวนของสวนยางกัน มันเฉียงอะไรก็
เสียงเป็นนี้ครับ ตรง
อันนี้ไม่ใช่นะลูกค้านะอันนี้เป็นแปลงที่ติดกันนะ มันจะเฉียงจากถนนไปนะ
ตรงเลยนี่ ปลอดภัย
เป็นที่เนินลูกค้านะเป็นเนินขึ้นนะฮะเนินสโลปขึ้น ยางก็ไม่มีแล้วนะคะนะหมดแล้วเนาะ หมดหน้ายางแล้ว โอ้โห
กินได้ไง
อันนี้
เขากินได้ตั้งแต่เนี่ย
คนกรีดจนถึงแก่นกลางในต้นยางไปละ
หลายเดือนนั่นน่ะ
ต้องทิ้งไว้ได้ไหม ทิ้งไว้1 ปีให้มันงอกเนื้อออกมาใหม่ใช่ไหม
ครับนะ
มันก็ค่อยออกมาเนาะ
มันดู มันงานมันกล้ากินนะ
แล้วทำลายแล้ว
ได้ เปิดแบงค์มาครั้งนี้แล้วมันหุ้ม
อ๋อ ต้องปล่อยทิ้งไว้ก่อนเนาะ สวนยาง ลักมุดหลังมีเหรอตรงไหน
นี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหลักหมุดตรงข้างหลังกัน ยางนี้ย้ำนะยางนี้กรีดไม่ได้แล้วลูกค้านะต้องปล่อยทิ้งไว้1 ปีนะ
พักหน้ายาง
พักหน้ายางไว้ก่อนนะครับลูกค้า หมดฤดูกาล หมดยางละ
กินได้แต่ว่าต้องมันตายครับ
ถ้ากรีด
นะ เป็นอาทิตย์ใหม่แล้ว
นี่เสาหลักปูนนี่นะเสาอย่างนี้
นี่เสานี่แบบไรเป็นก้อนเป็นแปลงขามห้างแบบไร
อ๋อเสานี่เป็นเสาเขาแปลงเอ้ยเขาทำอะไรนะกระท่อม
ที่พักกระท่อม ที่พักเนาะเพื่อนรักเนาะ พักแค่
นี่ เอาไปดูหลักหมุดข้างหลังกัน
ต้นไม้ยังกินเป็นกัน
กรีดเป็นเลยนะ
คนนี้มันมีสักหน่อยมัน
ถ้ากรีดไม่อย่างมันแมวนี่
แกนมัน ตายแล้ว
เรียบร้อยเลย ผมคำแนะนำนะลูกค้านะซื้อแล้วก็ตัดทิ้งเลยลูกค้าเอาที่ดินก็พอนะ ไปดูหลักหมุดข้างหลังกันฮะ นี่หลักหมุด แปลงด้านหลัง ด้านหลังแปลง มันเฉียงไปใช่ไหม
ตรงนี้
เนี่ยมันเฉียงนี่หรอ
อันนี้ก็ตรงนะครับ ตรงนี้เลย
ตรงหามุดหน้าเหรอ
ครับ
อ๋อตรงหามุดหน้านะ ไปดูแปลงสนนไอ้คุดอีกอัน อยู่ก่อบงเหรอ
คนละหลาย
ก็คำแนะนำลูกค้านะ ซื้อแล้วก็ทำเนาะโกดังเนาะ
ทำอะไรได้ทำบ้านเนาะ
ทำโกดัง ทำบ้านก็ได้นะ
ได้ครับ ในพักสักปีนึงก็กินได้
หรือพักหน้ายาวสักปีหนึ่งก็กินใหม่ ด้านหลังก็เป็นสวนยางนะลูกค้านะรอบๆด้วยสวนยางหมดเลย อันนี้ก็กรีดเนี่ยไอ้นี่มันดีก็ ยางหมอกดิ
ผมคิดไปเนี่ย
อ๋อถึงต่อกอไผ่ใหญ่ๆนู่นนะ หมดแล้วก็ตรงไปใช่ไหม
ตรงไปเลยครับ
ไปก็ต้องออกถนนเลย กอไผ่ใหญ่ๆนะหลักที่สอง แล้วแปลงนี้จะติดกับศาล หมู่บ้านนะ แต่ก็ดีของแปลงนี้คือเนินแล้วก็ติดถนนคอนกรีตมีไฟฟ้าน้ำประปาแล้วก็ หน้ากว้างของที่ดินนี้ใช้ได้เลยนะฮะ
ไม้ยางนาไว้เหรอ
มีไม้ยางนามันปลุกมันออกคนเดียวก็
คนเดียว
ไปเพาะพันธุ์ใหม่เนาะ ยางนี่ตัดทิ้งลูกค้านะถ้าตัดทิ้งนี่ก็สวยเนาะสวยแบบอีกแบบนึงเนี่ย
แล้วก็มามูไม้ เก็บมูไม้ไว้ ยางนาไว้
อยู่ท้ายชุมชนไม่ไกลเนาะ50-60 เมตรเอง นี่หลักอยู่นี่ ตรงเข้าไปนะ2 ไร่ 1 งาน 12 ตารางวาลูกค้า 800,000 บาทนะฮะลูกค้านะราคานี้พร้อมโอนให้นะฮะ ก็ชื่นชอบแปลงนี้ทักมานะฮะ 0873438750 882590477 เชียงรายขายที่ดินนะฮะ สาธารณูปโภคครบครันฮะไฟฟ้าน้ำประปานะฮะอินเทอร์เน็ตมีหมดฮะ ปลูกบ้านได้ทำโกดังได้ฮะหรือตัดสวนยางเพื่อปลูกไม้พืชอย่างอื่นก็ยิ้มได้นะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ <laughs>